สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะไปดู แตงโม แตงไทย ฟักทองไปดูกันเลย ก่อนเราจะไปดูที่เราปลูกนะคะเราก็จะมาแวะดูดอกดาวเรืองนะคะ
ทองอุไร
แต่ ดอกทองอุไรนะคะ ก็สีสวย สวยไหมคะหนูเลยสวยไหมคะ เราก็จะไปดูแตงโมก่อนนะคะไปกันเลยอันนี้นะคะก็คือแตงโมที่ออกแล้วนะคะ ก็หนูไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแตงโมลายหรือว่าแตงโมจินตลานะคะหนูจำไม่ได้แล้วค่ะ ไปดูลูกต่อไป
มีหลายลูกเลย
มีหลายลูกเลยนะใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ไปดูลูกต่อไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไร่ฟักทองแล้วก็ แตงไทยนะคะไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือ เอิ่มฟักทองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ อันนี้นะคะก็คือแตงไทยนะคะถ้ามันโตมาเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองกินได้อร่อยได้ค่ะใครอยากชู ก็มานะคะ พาทัวร์เสร็จแล้วนะคะก็พาทัวร์แตงโมแตงไทยฟักทองนะคะใครอยากซื้อเนี่ยก็สั่งมาเลยนะคะบ๊ายบายหนูขอตัวลาไปก่อน